นิยายเสียงเรื่อง สัญญารัก เมียรับจ้าง ภายในอาคารพาณิชย์สองชั้น กลางเก่ากลางใหม่ย่านชานเมือง พ่อขอโทษนะลูก ที่ทำให้หนูต้องลำบาก นินไม่คิดว่ามันลำบากเลยค่ะพ่อ ญาณินไม่อยากกล่าวโทษผู้เป็นบิดา เธอหวังเพียงว่าชาญชัยจะคิดได้ และไม่หวนกลับไปเล่นการพนันอีก ชาญชัยเป็นนักธุรกิจส่งออกเบอร์ต้นๆของไทย เพราะพิษเศรษฐกิจในปัจจุบัน บวกกับชาญชัยเริ่มติดการพนัน เขาคลุกตัวอยู่ในคาสิโนแถบชายแดนไทย ปล่อยให้ลูกน้องบริหารแทน มันจึงเป็นช่องโหว่ให้เกิดการโกงอย่างมโหฬารขึ้น ในที่สุดบริษัทต้องปิดตัวลง พร้อมกับเป็นบุคคลล้มละลายแห่งปีก็ว่าได้ โชคยังดีที่ญาณินเรียนจบมหาวิทยาลัย ไม่งั้นเธอคงลำบากมากกว่านี้ พ่ออย่าคิดมากนะคะ ต่อไปนินจะดูแลพ่อเอง เธอให้กำลังใจผู้เป็นบิดา พ่ออยากไปถือศีลที่วัดสักระยะ เผื่อพ่อจะปล่อยวางได้บ้าง ชายชรากล่าวเสียงเบา ญาณินยิ้มกว้าง เธอยินดีเป็นที่สุด หากบิดาคิดได้เช่นนั้น แต่ชาญชัยเขาเพียงแค่ต้องการแบ่งเบาภาระของเธอ อย่างน้อยที่วัดก็มีที่ให้นอน มีข้าวให้กิน หลายวันต่อมา เธอขับรถเก๋งมือแปดมาส่งบิดายังวัดที่เงียบสงบ ถ้าพ่ออยากกลับบ้านโทรบอกนินนะคะ เดี๋ยวนินจะมารับ เธอล่ำลาบิดาก่อนจะควบอีแก่กลับบ้าน ญาณินตระเวนหางาน แต่สุดท้ายยังไม่มีบริษัทใดเรียกเธอสัมภาษณ์เลย หลายวันต่อมา สมาร์ทโฟนในมือดังขึ้น สวัสดีค่ะ ญาณินกดรับเสียงใส เมื่อวางสาย รอยยิ้มผุดขึ้นอย่างมีหวัง รุ่งเช้า เธอรีบเร่งไปให้ทันนัด ตำแหน่งที่น้องยื่นใบสมัครเข้ามา พี่รับคนอื่นไปแล้ว หญิงวัยกลางคน เอ่ยขึ้นเมื่อเธอมาถึง สีหน้าญาณินดูผิดหวัง แววตาหม่นเศร้า แต่พี่มีข้อเสนอให้ ตามมานี่สิ สมรเดินนำหญิงสาวมายังห้องรับแขกของบริษัทที่เงียบสงบ เรื่องนี้เป็นความลับนะ สมรจ้องตาผู้ฟังอย่างชั่งใจ หนูจะรับหรือไม่รับ ขึ้นอยู่ที่หนู ญาณินพยักหน้าเข้าใจ คุณอัศวินต้องการคนอุ้มบุญ และท่านก็สนใจในตัวหนู สมรหยุดมองหน้าคู่สนทนาก่อนจะพูดต่อ แต่ท่านต้องการวิธีธรรมชาติ ค่าตอบแทนสูงใช้ได้ และมีเงินเดือนแยกต่างหาก ถึงแม้อากาศภายในห้องจะเย็นจนหนาว เหงื่อเม็ดเล็กๆผุดขึ้นตามไหล่ผม เมื่อญาณินได้ฟังข้อเสนอของอีกฝ่าย เธอนิ่งเงียบ คิดไม่ตก จะตอบรับหรือปฏิเสธดี หนูยังไม่ต้องให้คำตอบพี่หรอก เอาไปคิดดูก่อน หากหนูไม่สะดวกรับ ก็ไม่เป็นไร สมรยิ้มให้หญิงสาว เธอรับรู้และเข้าใจในความรู้สึกของอีกฝ่าย พี่ให้เวลาตัดสินใจหนึ่งอาทิตย์ แล้วพี่จะติดต่อไป หนึ่งอาทิตย์ผ่าน หญิงสาวตัดสินใจที่จะรับงานนี้ เพราะช่วงที่รอไม่มีบริษัทไหนตามตัวเธอเลย เพื่อความอยู่รอด เธอคิดเข้าข้างตัวเอง ก่อนเธอจะย้ายเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ ญาณินไม่ลืมแวะไปหาผู้เป็นบิดา พ่อคะ ช่วงนี้นินจะไปทำงานต่างจังหวัด คงมาหาพ่อบ่อยๆไม่ได้ เธอพูดด้วยรอยยิ้ม ชายสูงวัยลูบหัวบุตรสาวอย่างเข้าใจ ไม่ต้องห่วงพ่อนะลูก เธอขอตัวกลับ ก่อนที่เขื่อนกั้นน้ำตาจะพังทลาย อรุณรุ่งอีกวัน รถตู้คันใหญ่ เข้ามาจอดเทียบหน้าบ้าน คุณสมรให้มารับคุณครับ ชายวัยกลางคนโค้งศีรษะให้ญาณินเล็กน้อย เธอก้าวเท้าขึ้นรถอย่างหวาดหวั่น หญิงสาวนั่งเหม่อมองถนน ที่รถเริ่มหนาแน่น เพราะเวลายังเช้าอยู่ รถแล่นเข้าสู่บริเวณบ้าน ประเมินจากสายตา ดูหรูหราไม่ใช่เล่น จากนี้เธอจะมาอาศัยอยู่ จนกว่างานจะเสร็จลุล่วง สมรยืนยิ้มรออยู่ก่อน เราจะมาทำสัญญากันนะ หญิงสูงวัยเดินนำไปยังโต๊ะรับแขก เธอหยิบเอกสารส่งให้ญาณิน อ่านดูก่อนจ้ะ ไม่เข้าใจตรงไหนพี่จะได้อธิบาย หญิงสาวอ่านคร่าวๆ ก่อนจะจดปลายปากกาเซ็นกำกับลงไป ป้านิ่ม พาหนูนินไปห้องเลยค่ะ สมรกล่าวพร้อมกับลุกยืน ญาณินลุกตาม มีอะไรโทรหาพี่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ หญิงวัยกลางคนสวมกอดให้กำลังใจผู้มาใหม่ ตามป้ามาทางนี้จ้ะหนู นิ่มนวลเอ่ยเรียก เมื่อสมรขอตัวกลับไปทำงานต่อ หนูพักห้องนี้นะ ส่วนห้องคุณอัดอยู่ด้านโน้น แม่บ้านชี้มือบอก แค่เห็นประตูห้อง เธอก็ใจเต้นไม่เป็นจังหวะแล้ว คุณอัดอยู่ห้องหรือเปล่าคะ ออกไปทำงานแล้วค่ะ ญาณินโล่งอกขึ้นเป็นกอง อย่างน้อย เธอยังมีเวลาเตรียมใจอีกหลายชั่วโมง หญิงสาวถอนหายใจรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้ ดูเหมือนเวลาจะเร็วขึ้นหรือเปล่า เผลอแป๊บเดียว ได้เวลาอาหารเย็น อาหารขึ้นโต๊ะหกโมงนะหนูนิน เสียงเคาะเรียกจากนอกห้อง เพื่อเตือนคนที่นั่งเหม่ออยู่ด้านใน เธอยกข้อมือขึ้นเพื่อดูเวลา อีกครึ่งชั่วโมง ความอึดอัดใจเริ่มทยอยก่อตัวขึ้น ญาณินล้างหน้าล้างตา ก่อนจะพาตัวเองลงมายังด้านล่าง อัศวินนั่งเล่นสมาร์ทโฟนอยู่ก่อน มานั่งนี่สิ เขาตบตรงโซฟาข้างตัว ญาณินนั่งห่างจากชายหนุ่มพอสมควร เธอพร้อมจะเริ่มงานเมื่อไหร่ เธอแอบหัวใจหล่นกับคำถาม นินพร้อมค่ะ เธอนั่งก้มหน้าไม่กล้าสบตา ปะ ทานข้าวกัน อัศวินรั้งข้อมือของญาณินให้ลุกตาม ก่อนที่จะแยกตัวกลับห้องหลังจากทานอาหารเสร็จ ไม่ต้องล็อกห้องนะ อัศวินกำชับตามหลัง ไม่มีคำใดหลุดจากปากหญิงสาว เธอเดินตรงขึ้นห้องด้วยความว้าวุ่นใจ คืนนี้แล้วสินะ เธอต้องทำหน้าที่คุณแม่อุ้มบุญ หญิงสาวรู้สึกร้อนเผาไปทั่วหน้า ญาณินเป็นเด็กที่รักการเรียน เรื่องผู้ชายจึงไม่อยู่ในสายตาเธอ หลังจากอาบน้ำชำระร่างกายเรียบร้อย มีเพียงผ้าเช็ดตัวพันกาย เธอต้องตกใจเมื่อเปิดประตูห้องน้ำออกมา เจออัศวินนั่งอยู่บนเตียง หญิงสาวนึกเคือง เข้าห้องคนอื่นโดยไม่เคาะประตูก่อน แต่เธอไม่อยู่ในฐานะที่จะเอะอะโวยวายได้ ญาณินเดินเลี่ยงไปยังโต๊ะเครื่องแป้งเสีย เธอพร้อมไหม ชายหนุ่มสวมกอดจากด้านหลัง และรั้งร่างบางให้หันมาเผชิญหน้า หญิงสาวก้มต่ำไม่กล้าสบตา เธอได้แต่พยักหน้ารับอย่างเอียงอาย อัศวินเชยคางอีกฝ่าย ให้แหงนหน้ารับริมฝีปากที่ประกบลงมาอย่างเร่าร้อน ผ้าเช็ดตัวร่วงกองกับพื้นโดยง่ายดาย รู้ตัวอีกทีเมื่อแผ่นหลังแตะที่นอนนุ่ม คุณอัดปิดไฟก่อนสิ นินอาย ญาณินกระซิบเสียงแผ่วข้างหู ขอเปิดไฟหัวเตียงนะ เมื่อไฟสลัวบนหัวเตียงติดขึ้น ชายหนุ่มหันมาจัดการร่างอรชรบนที่นอน ญาณินจิกหมอนแน่น เมื่อความเป็นชายล่วงล้ำผ่านเข้าร่างกายเธอ ชายหนุ่มผู้ช่ำชอง รู้สึกถึงความแน่นของอีกฝ่าย เจ็บไหม เขาโน้มหน้าเข้าหา หญิงสาวได้แต่พยักหน้ารับ ปากอิ่มถูกปิดอีกครั้ง รสจุมพิตที่แสนหวาน แปรเปลี่ยนความเจ็บในคราแรกเป็นหฤหรรษ์เธอตอบรับทุกสัมผัสที่อีกฝ่ายถาโถมเข้าใส่อย่างลืมตัว ไม่นานนัก เมื่อพายุอารมณ์ดิบดับลง อัศวินนอนกอดก่ายร่างบางที่มุดหน้าอยู่กับอกกว้าง ก่อนทั้งสองจะเผลอหลับไปด้วยความเพลีย จวบจนรุ่งสาง ญาณินขยับตัวเพราะความเมื่อยขบ ทำให้คนข้างกายรู้สึกตัว เธอถูกรั้งเข้าหา ภารกิจปั๊มลูกเริ่มขึ้นอีกครั้ง หนึ่งเดือนผ่านไปยังไร้วี่แววของการตั้งครรภ์ ญาณินนั่งมองไก่ตุ๋นยาจีนบนโต๊ะด้วยความเบื่อ เขาจัดหนักเธอทุกคืน ทำไมยังไม่ท้องอีกนะ หญิงสาวได้แต่ตั้งคำถามในหัว เย็นนี้หนูนินอยากกินอะไรคะ ป้าจะทำให้ นิ่มนวลเอ่ยถามเมื่อเห็นสีหน้าของหญิงสาว อะไรก็ได้ค่ะป้า ยกเว้นไก่นี่ เธอพูดพลางดันถ้วยไก่ให้ออกห่าง ไม่ต้องทำหรอกป้า เย็นนี้เราจะไปทานข้างนอกกัน อัศวินแอบปลายตามองญาณินขณะที่เอ่ยกับแม่บ้าน คุณอัดคะ นินขอไปหาพ่อได้ไหม เธอขออนุญาตนายจ้างก่อนที่เขาจะออกไปทำงาน ให้ลุงสมไปส่ง หญิงสาวยิ้มกว้างกับคำตอบที่อัศวินส่งกลับมา ถึงแม้เธอจะอยู่ในฐานะคนงานในบ้าน แต่ชายหนุ่มก็ให้เกียรติเธอเสมอ ระยะเวลาเพียงเดือนเดียว ญาณินกลับรู้สึกหวั่นไหว หัวใจทรยศต่อหน้าที่ เหมือนเธอจะตกหลุมรักสามีกำมะลอเข้าแล้วไง หากเธอตั้งท้องและต้องย้ายตัวเองออกจากบ้านนี้ไป แค่คิด ความเศร้าก็เข้ามาทักทาย รถแล่นเข้ามาภายในบริเวณวัดที่เงียบสงบ ญาณินสลัดความเศร้าออกจากหัว เหลือไว้เพียงรอยยิ้มเมื่อเจอหน้าผู้เป็นบิดา นินไม่ได้มานานคุณพ่อสบายดีหรือเปล่าคะ สองพ่อลูกสอบถามสารทุกข์สุขดิบกันพอสมควร ก่อนที่ชาญชัยจะขอตัวไปนั่งสมาธิต่อ หญิงสาวมองตามผู้เป็นบิดาด้วยความโล่งอก เธอไม่พบแววกังวลในสายตาของชาญชัยอีก สมพรรีบเปิดประตูรถให้ เมื่อเธอเดินมาถึง และปิดตามอย่างเบามือ นินขอแวะดูบ้านหน่อยได้ไหมคะลุง ได้สิหนู อยากไปเดี๋ยวลุงไปส่ง สมพรกล่าวอย่างอารมณ์ดี เพราะปกติเขาแค่ขับรถไปส่งภรรยาอย่างนิ่มนวลจ่ายตลาดเท่านั้น แบตคงหมดมั้ง เพราะหนูจอดทิ้งไว้นาน สมพรอธิบาย เมื่อญาณินพยายามสตาร์ทเครื่องยนต์มือแปดของเธอ สุดท้ายหญิงสาวก็ยอมแพ้ เลิกตอแยกับมัน กว่าจะถึงบ้านปาไปเกือบห้าโมง ซึ่งเหลือเวลาเล็กน้อย พอจะให้เธอได้อาบน้ำเปลี่ยนชุด เวลานัดมาถึง ญาณินมาในชุดเดรสสีเทาพาสเทล กระโปรงบานพลิ้ว ยาวเหนือเข่าเล็กน้อย สีของชุดขับผิวขาวให้ดูเด่นสะดุดตา ใบหน้าที่ถูกแต่งแต้มอย่างปราณีต หนูนินสวยมากเลย แม่บ้านเอ่ยปากชม คุณอัดยังไม่ลงมาหรือคะป้า เธอเอ่ยถามเมื่อไม่เห็นอัศวิน ให้ป้าไปตามไหม ไม่ต้องค่ะ เดี๋ยวคุณเขาคงลงมาแหละ หญิงสาวยิ้มหวานให้แม่บ้าน ไปกันเลยไหม เสียงทุ้มที่คุ้นหูดังมาจากด้านหลัง ญาณินหันมอง เธอส่งยิ้มให้ชายหนุ่ม รอนานไหม อัศวินเอ่ยถามหญิงสาวเมื่อเดินเคียงคู่ไปยังรถ เขาแอบมองญาณินบ่อยครั้ง กระทั่งรถแล่นเข้ามาจอดภายในร้านอาหารสุดหรูแห่งหนึ่ง อัศวินเดินนำพร้อมกับจูงมือหญิงสาวให้เดินตาม จองไว้สองที่ครับ เขาหันไปหาบริกรสาวที่รอต้อนรับอยู่หน้าประตู อยากทานอะไรสั่งเลยนะ ชายหนุ่มเอ่ยขึ้น เมื่อนั่งที่โต๊ะเรียบร้อย ญาณินสั่งกับข้าวมาสามอย่าง สั่งน้อยจัง พอแล้วค่ะ แค่นี้ทานให้หมดก่อน ไม่อิ่มค่อยสั่งเพิ่ม หญิงสาวตอบเสียงใส สีหน้าแต้มเต็มไปด้วยความสุข เธอจะรู้ไหมนะ ว่ารอยยิ้มของเธอแทบจะละลายกฎที่เขาตั้งขึ้นมา คุณอย่าดื่มเยอะสิ เดี๋ยวกลับบ้านไม่ไหว ญาณินคว้าแก้วจากมือชายหนุ่ม ที่ถูกกระดกแก้วแล้วแก้วเล่า นินว่าเรากลับกันเถอะ คุณเมามากละ หญิงสาวประคองชายหนุ่มที่เริ่มเดินไม่ตรงมายังรถ นินขับเอง เธอแย่งกุญแจจากอีกฝ่ายมาถือไว้ พร้อมดันร่างชายหนุ่มขึ้นนั่งหน้าคู่คนขับ นินขับเองน่าจะปลอดภัยกว่า เธอกล่าวพร้อมกับคาดเข็มขัดนิรภัยให้อีกฝ่าย คุณอาจไม่ใช่นักดื่ม สี่ห้าแก้วก็เป๋แล้ว ดีนะไปกับหนูนิน นิ่มนวลเข้ามาประคองเจ้านาย เมื่อรถจอดสนิท ปกติคุณอาจไม่ดื่มเหรอคะป้า ใช่ค่ะ เมาครั้งสุดท้ายตอนอกหักเมื่อสิบปีที่แล้วโน่น นิ่มนวลกล่าวพลางยกขาอัศวินขึ้นเตียง นินขอผ้ากับน้ำเย็นหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะเช็ดตัวให้คุณอัด แม่บ้านหาทุกอย่างตามคำขอของญาณิน นินจัดการเองค่ะ ปนิ่มไปพักเถอะ หญิงสาวหันมายิ้มให้แม่บ้านที่ยืนมองด้วยความเป็นห่วง คล้อยหลังของนิ่มนวล ญาณินหันมาถอดเสื้อผ้าให้ชายหนุ่ม ก่อนจะค่อยๆเช็ดตัวให้อย่างแผ่วเบา อัศวินในวัยสี่สิบ หน้าตาคมเข้ม ตามแบบฉบับไทยแท้ ที่เพียบพร้อมไปเสียทุกอย่าง หากวันนั้นมาถึง เธอจะทำใจยอมรับมันได้แค่ไหน ญาณินลุกจากเตียง ทิ้งชายหนุ่มให้อยู่ตามลำพัง เธอเดินกลับห้องด้วยอาการของคนอกหัก หญิงสาวเดินเข้าห้องน้ำ และต้องตกใจเมื่อเปิดประตูออกมา เจอชายหนุ่มนอนแผ่หลาอยู่บนเตียง เมาขนาดนั้นมาได้ไงนะ เธอคิด พลางเดินตัวเปล่าผ่านปลายเตียงไป นิน เสียงเรียกอ้อแอ้ดังตามหลังมา พร้อมร่างหนาพยายามพยุงกายลุกนั่ง คุณจะเอาอะไรคะ เธอขยับเข้าประคองร่างที่นั่งโงนเงนอยู่บนเตียง เอานิน ญาณินยิ้มหวาน ก่อนจะผลักร่างอีกฝ่ายให้ล้มลงบนเตียงตามเดิม ก่อนจะขึ้นค่อม และจัดการรีดพิษอัศวินจนเธอเองก็หมดแรง และเผลอหลับทั้งที่ยังนอนทับอยู่บนร่างหนา เช้าอีกวัน อัศวินรู้สึกตัวตื่น เพราะความอึดอัด ทันทีที่สายตาปะทะร่างของใครบางคน ที่นอนทับเขาอยู่ ชายหนุ่มยกแขนขึ้นสวมกอดด้วยความลืมตัว สายตายิ้มกริ่มอย่างมีความสุข ก่อนจะพลิกตัวเอาร่างบางลงนอนข้างๆ ความเย็นของเครื่องปรับอากาศ ญาณินซุกกายกับอกกว้างอันอบอุ่น เธอยังคงหลับตาพริ้มไม่ยอมตื่น สองเดือนต่อมา สิ่งที่อัศวินพยายามอย่างหนัก เริ่มสำลิดผล ญาณินตั้งท้องเป็นที่แน่นอน ชายหนุ่มเฝ้าประคบประหงมดูแลเธออย่างใกล้ชิด หากเธอไม่ใช่คุณแม่อุ้มบุญ ญาณินคงมีความสุขมากกว่านี้ ท้องยิ่งโต เวลาของเธอยิ่งเหลือน้อยเต็มทน แค่คิด น้ำอุ่นๆก็กลิ้งผ่านแก้มนวลอย่างช่วยไม่ได้ อัศวินรับรู้ถึงแรงสะอื้นของคนในอ้อมกอด นินเป็นอะไร เสียงถามด้วยความเป็นห่วงพร้อมยันกายลุกนั่ง เป็นอะไรคะคนเก่ง น้ำเสียงอบอุ่น ยิ่งกระตุ้นต่อมน้ำตาให้ทำงานหนักขึ้น อัศวินโอบกอดหญิงสาว พร้อมเช็ดคราบน้ำตาให้ นิน ชายหนุ่มเรียกเสียงเบา พร้อมกอดเธอแน่น เป็นอะไร มีเพียงความเงียบเท่านั้นที่สะท้อนกลับมา เมื่อร้องจนสาแก่ใจ ญาณินก็เผลอหลับไปในอ้อมกอด รุ่งเช้า หญิงสาวตื่นมาไม่เจออัศวิน เธอรู้สึกโล่งอกมากกว่าที่จะเผชิญหน้ากับเขา เพราะเธอยังไม่มีคำตอบให้กับเหตุการณ์ในค่ำคืนที่ผ่านมา เสียงเปิดประตูดึงสายตาเธอให้หันมอง ทานข้าวครับคุณแม่ เสียงนุ่มหู อัศวินถือถาดอาหารเดินยิ้มเข้ามาหา นินลงไปทานเองได้ค่ะ หญิงสาวดูสีหน้าสดใสขึ้น วันนี้นินอยากไปเที่ยวไหน คุณอาจไม่ไปทำงานหรอคะ ญาณินถามด้วยรอยยิ้ม อยู่เป็นเพื่อนคุณแม่ขี้แยดีกว่า นินขอไปหาคุณพ่อได้ไหมคะ ก่อนท้องจะโตมากไปกว่านี้ ดีเลย พี่จะได้ไปไหว้พ่อตาด้วย สรรพนามแทนตัว ช่างไพเราะน่าฟัง พ่อยังไม่รู้เรื่องนี้ คุณอย่าปากโป้งนะคะ สีหน้าและแววตาเธอเริ่มเป็นกังวล ครับผม คำตอบของชายหนุ่ม เล่นเอาคุณแม่รับจ้างต้องยิ้มตาม ที่นี่นินเช่าหรือซื้อ อัศวินเอ่ยถามขณะเดินตามหลังเธอเข้าบ้าน เช่าค่ะ ไม่ได้อยู่ไม่คืนบ้านเขาไปล่ะ เผื่อคุณพ่อกลับจากวัดจะได้มีที่อยู่ เช่าทิ้งไว้นี่แหละค่ะ ให้พ่อนินไปอยู่กับเราสิ ญาณินมองหน้าอีกฝ่ายด้วยความข้องใจ พ่อไม่รู้เรื่องของเรา เธอตอบด้วยความหงุดหงิดเล็กน้อย พักนี้อารมณ์เธอเวียงเวียง อาจจะเป็นเพราะฮอร์โมนเปลี่ยน หรือเธอกำลังอกหัก กลับกันเถอะค่ะ หญิงสาวเดินออกจากบ้านโดยไม่รอชายหนุ่ม อัศวินมองตามอย่างไม่ค่อยเข้าใจนะ อยู่ๆก็งอแงขึ้นมาซะงั้น ชายหนุ่มจัดการล็อกประตูก่อนจะตามไปที่รถ ตลอดการเดินทาง เธอนั่งเงียบไม่พูดไม่จา พอรถจอดก็จ้ำอ้าวขึ้นห้อง ไม่สนใจอีกคนที่เดินตามหลังมา หนูนินเป็นอะไรคะ แม่บ้านถามนายหนุ่ม เมื่อเขาหย่อนตูดนั่งบนโซฟา ไม่รู้สิป้า เมื่อคืนก็ร้องไห้ทั้งคืน ชายหนุ่มกล่าวพลางหยิบสมาร์ทโฟนมาใช้งาน กูมีเรื่องอยากปรึกษาหน่อย อัศวินตัดสินใจขอคำปรึกษาจากคุณหมอ ซึ่งเป็นเพื่อนสนิท เดี๋ยวเดี๋ยว แกมีเมียตอนไหนวะ เสียงจากปลายสายถามด้วยความสงสัย เออน่า เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ตอนนี้กูต้องทำไงก่อน คนท้องก็แบบนี้แหละ แกก็เอาใจเขาหน่อย อารมณ์ของคุณแม่น่ะ มีผลต่อเด็กในครรภ์ คำแนะนำของเพื่อนเพิ่มเพดานความเครียดมาที่อัศวินแทน หนึ่งชั่วโมงผ่านไป ญาณินนั่งนิ่งอยู่บนโซฟาภายในห้อง อารมณ์ที่พลุกพล่านก่อนหน้าเย็นลง เธอลืมตาเมื่อรู้สึกถึงความยุบตัวของโซฟา นินขอโทษนะคะ น้ำเสียงและรอยยิ้มมันทำให้ชายหนุ่มเบาใจขึ้น จากนี้ไป นินจะอยู่ที่นี่ในฐานะเมียพี่ ญาณินมองหน้า ไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยิน นินต้องอยู่เป็นคุณแม่ของลูกนะ น้ำอุ่นๆคลอตา ก่อนมันจะไหลโดยเจ้าตัวไม่คิดจะเช็ด สัญญานั่นล่ะคะ มันก็แค่กฎที่พี่สร้างขึ้นมาเอง คุณอาจให้นินอยู่กับลูกได้จริงๆใช่ไหม ครานี้ แววตาเศร้าแปรเปลี่ยนเป็นรอยยิ้ม เธอโผเข้ากอดอัศวินด้วยความดีใจ นินรักคุณนะคะ หญิงสาวไม่รีรอที่จะบอกความในต่อชายหนุ่ม ถึงเขาจะยังไม่รักเธอในตอนนี้ แต่ต่อไปเธอจะทำให้เขารักและหลงเธอจนหัวปักหัวปั๊มให้ได้ พี่ก็รักนินนะ คำนี้ที่เธออยากได้ยินมาตลอดระยะเวลาหลายเดือน หญิงสาวประกบปากชายหนุ่มด้วยปากของเธอ นินจะอยู่รับจ้างท้องให้คุณอัด เอากี่คนดีคะ เธอเอื้อนเอ่ยเมื่อปากเป็นอิสระ พี่ยินดีจะจ้างนินตลอดชีวิต คุณอาจพูดแล้วนะคะ เธอยิ้มกว้าง จากนี้ต่อไปมันจะเหลือเพียงสัญญาใจ ที่ต่างฝ่ายต้องรักษากฎใหม่ด้วยความรักและความเข้าใจ ขอบคุณนะคะที่ทนฟังจนจบ